นี้อยู่ที่ซอยเย็นจิตนะครับ คือเป็นการ เขามีตลาดนัดนะครับ ตลาด นัดที่ผ่านมานะครับ วันที่8 ถึง 10 ที่ผ่านมานะพี่น้อง 2567 นะครับพี่น้อง พอดีควันหลงกับควันหลงลืมลงคลิปพี่น้องก็ต้องมา ลงย้อนหลังพี่น้องก็ เป็นการ โปรโมทการท่องเที่ยวแบบปีต่อปีนะครับ ตัวนี้เป็นงานนี้ก็จะมีปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะพี่น้องจัดขึ้น มี เป็นงาน
บรรยากาศ
เขาเรียกว่าตลาดนัด ชุมชนคนสาทรนะครับพี่น้อง ก็มีของอาหารการกิน มีเสื้อผ้าหมวกเครื่องใช้
บรรยากาศครับบรรยากาศ
ต่างๆนะครับ นี้ก็ด้านนี้ก็มีหมวกนะครับ ใบละ80 คะแนนนะครับ แล้วผมมาสะดุดตาตรง ที่ลุง
เขาเรียก
ท่านนี้นะครับ
มือโบราณเก็บเอาไว้เอาให้ลูกหลานดู
กำลังทำแหวนโบราณนะครับนี่ครับ
แดงแหวนโบราณ
ลุงแดงแหวน
ชมดูก็ได้ครับเหรียญจับชมดูก่อนเลย
ตีมือโบราณนะตี แหวนโบราณครับเหรียญต่างๆเก็บอุปกรณ์
ก้อนโบราณ
อนุรักษ์ของ
ชอบนะครับนี่ครับ
เนี่ยตีแต่มือเลยเนี่ยเจาะมาไม่ได้ใช้สว่านใช้อะไรเลย
ครับครับ บ้านๆเลยแบบบ้านๆพื้นเมืองเลย
เอาไว้ให้ลูกหลานดูไม่มีแล้วไม่
ครับ
อายุป่านนี้แล้วทีนี้ต้องให้เด็กๆหนุ่มตาดีๆตี
ครับ
ถ้าใช้เครื่องนะมันจะสวยนะใช้เครื่องอะเดี๋ยวนี้
อ๋อครับ
อันนี้ตีเอาค้อนตีมันก็มีลาย handmade กับพูดง่ายๆอ่ะมันก็มีลาย
ครับครับ
ที่หยิบดูเลยครับเนี่ย
ครับขอบคุณครับลุง
ขอบคุณครับพี่ครับเนี่ย
พอดีถ่ายเผื่อลง YouTube นะครับผมลง YouTube นะครับ
ครับ
ส่วนมากคนก็นิยมใช้กันเยอะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปใช้ หรือว่าเราชอบลายมัน
ก็หลังจากที่
นาฬิกาเครื่องเงินเครื่องทอง
ได้คุยกับลุงแล้วก็เดินต่อนะครับ แกบรรยายไปก็มีพวกก๋วยเตี๋ยวลงก๋วยเตี๋ยวเรือ
ขออนุญาตถ่ายนะครับ เกี่ยวเรือ
อาหารการกิน
นะครับ
น้ำดื่มลูกชิ้นพี่น้อง ตัวนี้ซอยเย็นจิตแยก 4 นะครับ
ระหว่าง จันทร์ 4 ซอย 74
ทะลุสามารถทะลุจันทร์
แยก 3นะครับ
18/10 นะครับ ประมาณซอยแยก 10 นี่ แยก 10 แยก 9 ประมาณนี้นะ
ขออนุญาต
แยก 7 ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมอยู่แถบนี้อาจจะ ไม่ค่อย ได้ รู้เท่าไหร่ก็กราบขออภัยนะครับ ของใช้เด็กของเล่นเด็กของอะไรนะครับพวกก๋วยเตี๋ยวพวกอาหารการกินนี่เยอะพี่น้อง แล้วก็มี หมูกระทะแบบนั่งกินนะครับนั่งทาน ราคาก็พอต่อรองกันได้ตามที่เห็นเนี่ยนะครับ ตามที่เห็นนะครับ เลือก มี เคสเขาเรียกว่าเคสอะไรที่ตั้งมือถือหรือเปล่าที่ตั้งโทรศัพท์ด้วยนะครับ
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
คลิปบางคลิปอาจจะเหมือนซ้ำๆกันกับบาง อันนี้นะครับเพราะเป็นผมเป็นเจ้าเดียวกันนะครับ หมายถึงภาพและเสียงนะครับคนภาคนี่แหละ มีข้าวมันไก่ข้าว หอย ผัดอะไรทุกอย่างนะครับ อาหารการกิน ผัดหอยนะครับพี่น้อง ย่างย่างพี่น้องย่างเมืองพี่น้อง ย่างนี่ภาษาอีสานแปลว่าเดินเด้อพี่น้องภาษาไทยแปลว่าเดินนะ ย่างย่างนี่ ของ ทำจากฝีมือ บ้านๆนะครับหอมกระเทียมศรีสะเกษบ่นี่
จากศรีสะเกษ
ก็เป็นของใช้ที่ทำจากมือครับมีหอมกระเทียมของพวกน้ำพริกครกสาก
ว่าลุงมาจากศรีสะเกษเหรอ จากของจากศรีสะเกษป่ะลุง
จิปาถะนะครับของ ทำจากไม้นะครับ ลุงบอกว่ามาจากศรีสะเกษแมนบ่ล่ะพี่น้องแล้วก็ มาหลายที่หลายทางก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราต้อง
ก็มีเสื้อผ้าพี่น้อง
ขายของ มีทรงเสื้อผ้าพี่น้อง คนส่วนมากก็จะเดินดูก่อนนะครับเดินดูก่อนที่จะถูกใจซื้ออะไรก็ค่อยว่ากัน
ลักจะลง
ช่วงหลังๆนี่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ คนเลยซื้อน้อยหน่อย ของก็แพงค่าเอาตรงค่าที่ก็จะแพงตามด้วยนะครับก็ เข้าใจนะครับเข้าใจท่านผู้จัดและผู้ซื้อผู้ขายนะครับ
อุปกรณ์
โดยหลักการแล้วเราต้องมีกำไรนิดหนึ่ง นี้ก็มี งานการกินเพียบเลยพี่น้อง มีอะไรครับอ๋อทอด กระเทียมหมูทอดกระเทียมทอดกรอบทอดอะไรนะครับ กระเทียมก็โห เหลืองอลามเลยพี่น้องเปิดไฟใส่ยิ่งเหลืองใหญ่เลย ถ้าเศรษฐกิจดีเนี่ยครับ สะพรั่งเลยนะครับพวกตลาดนัดตลาดต่างสมัยก่อนนะ ผมจำไม่ย้อนยุคไปอีกแบบนี่ครับมีอะไร พูดค้างไปแล้วมีไอติมหลอดเดี๋ยวบ้านผมเรียกไอติมหลอดเด้อพี่น้องไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ น้ำปั่นน้ำ เกีย น้ำเยอะแยะนะครับเรื่องถึงแล้วก็มีของเล่นที่เขาเป็นปั้นรูปอะไรต่างๆครับเด็กๆชอบนะ มันเป็นรูป เป็นดินน้ำมันหรือเปล่าไม่รู้นะครับพี่น้อง ผมอธิบายไม่ตรงก็กราบขออภัยนะครับพี่น้อง
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
มีขนมจากนะครับสอบถามมาเป็นขนมจากขนมใบจาก เคยเห็นอยู่ที่ตลาดหนองมนเยอะแยะนะครับ
เขาเรียกขนมจากป่ะ
ไปอยู่บางพระหนองมนพระเอกลิเกคนจน บ้านอยู่หนองมนบางพระ พระเอกลิเกนะจ๊ะ บ้านอยู่บางพระหนองมน ร้องแต่คำเก่าๆนะ ตลกเขาเล่นกัน ร้องไปร้องมาอยู่คำเก่าๆวนไปวนมา พูดถึงเพลงนะครับเมื่อกี้เนี่ย มีกล่องไอ้นี่กระสงหรือว่าอะไรครับใส่โทรศัพท์ใส่อะไรต่างๆเป็นบล็อกสวยงามนะครับ คนขายบอกว่าเป็น ของใช้ได้นะครับของดีแล้วก็มาที่น้ำอ้อยควั้นหรือเปล่า อ๋อแม่พลอยนะครับอะไรนะ น้ำต่างๆนะครับน้ำดื่มน้ำอะไร น้ำส้มน้ำนางเอกนะครับ นี่ครับงานก็ไปวันที่10ที่ผ่านมานะครับผมก็ คลิปนี้ผมอาจจะจบลงแค่นี้ก่อนเด้อครับมีคลิปตอนต่อไปอาจลืมลงครับสวัสดีครับผม